จุดที่น้องๆมักพลาดบ่อยนะคะเวลาทำในเรื่อง
เวลาที่น้องไปเจอโจทย์อสมการที่มีตัวส่วนเป็นตัวแปรแบบนี้นะคะ
จุดที่น้องๆมักพลาดบ่อยเวลาไปเจอในเรื่องของอสมการ
จุดที่น้องๆต้องระวังเลยนั่นก็คือ
ปกติแล้วเวลา
ตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์ ฉะนั้นมาสังเกตที่เครื่องหมายกันก่อนนะคะ
อีกหนึ่งจุดนะคะที่
ในการแก้อสมการถ้ามีเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับหรือมากกว่าเท่ากับ
อีกหนึ่งจุดที่น้องๆพลาดบ่อยเลยในเรื่อง สมการนะคะนั่นก็คือ
ตรงนี้จะต้องทำเป็น
เวลาไปเจอเครื่องหมายเท่ากับ
จุดทึบบนเส้นจำนวน
ปกติแล้วในอสมการเนี่ยค่ะเจอเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับจะต้องเป็น
แต่ถ้าเป็น มากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างเดียว นะคะตรงนี้ต้องทำเป็นจุดโปร่ง
จุดทึบนะจะต้องเป็นจุดทึบแต่ถ้าเป็นน้อยกว่าปกติก็คือจะต้องเป็น
ซึ่งในข้อนี้ มีเครื่องหมายเท่ากับด้วย เรารู้เลยว่า จะต้องทำเป็นจุดทึบบนเส้นจำนวนแต่มีข้อยกเว้นที่ตัวส่วนตรงนี้ค่ะ
จุดโปร่ง ทีนี้ถ้ากรณีที่เราเจอตัวแปรเป็นตัวส่วน แบบนี้นะคะ นั่นก็คือยกตัวอย่าง x ลบสี่
เวลาน้องไปแก้สมการนะคะ น้องจะได้คำตอบเป็น
ทีนี้สิ่งที่เราต้องระวังนั่นก็คือ
x เท่ากับห้าแล้วก็เลขสี่ นะคะ เลขห้า
ส่วนต้องไม่เป็นศูนย์
น้องสามารถทำเป็นจุดทึบได้
ฉะนั้นหมายความว่า
แต่เลขสี่ ทำเป็นจุดทึบไม่ได้
x ลบสี่เนี่ยค่ะเราก็อาจจะตั้งสมการว่า x ลบสี่เท่ากับศูนย์
เราจะต้องทำเป็นจุดโปร่งเอาไว้เพื่อบอกว่า เราไม่เอาเลขสี่
x จะได้เท่ากับสี่ฉะนั้นแปลว่า
เพราะไม่งั้นจะมีผลทำให้ตัวส่วนของเราเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ
x ต้องไม่เท่ากับเลขสี่ ฉะนั้นเวลาน้องไปตอบในสมการต่อให้ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ
นะคะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ